สวัสดีครับ พบกันกับช่องทีมงานช้างป่าครับวันนี้อ่าสวัสดีไปยังคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านด้วยนะครับ ที่เข้ามาร่วมรับชมนะครับ อ่าเข้ามาแล้วก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณไปยังทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามาร่วมรับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทีมงานช้างป่าของเราด้วยดีเสมอมานะครับ วันนี้ก็มาชมน้องธันวานะครับพาน้องธันวามาผ่อนคลายนะครับ มาเล่นกองทรายนะครับ กองทรายก็นู่นนะครับยังใหญ่เลยนะครับอ่าแมคโครก็ขุดกองไว้ให้นะครับ กองทรายก็อ่าโตมากนะครับ กองทรายนะครับยังใหญ่เลยนะครับอ้าวนะครับ ถ้าเป็นถ้าเปรียบเทียบกับคนก็ อ่าเป็นเป็นเด็กนะครับ เด็กที่ชอบแบบ อ่าเล่นกองทรายสมัยเมื่อก่อนก็ชอบเล่นกองทรายเหมือนกันนะครับ เมื่อก่อนนะครับอ้าวขึ้นไปแล้วครับ อ้าวมานี่เร็วมานี่เร็ว มาทางนี้มาทางนี้ มาทางนี้เร็วมาทางนี้เร็วเห็นป่ะ อ่านะครับ จะขึ้นนะครับ จะขึ้นไปบนยอดนู่นนะครับ จะกลิ้งลงมาแล้วมั้งครับนั่นนะ อ่าขึ้นไปขึ้นมาจะกลิ้งลงมาจากอ่าบนภูเขาแล้วครับนะ อ๋อโอ้ย นี่นะครับก็เป็นการผ่อนคลายนะครับ ให้น้องผ่อนคลาย อ่ามา เล่น ดินนะครับ หลังจากอาบน้ำเสร็จนะครับ อาบอาบน้ำเสร็จก็ ให้มาเล่นดินนะครับอ่า อาบน้ำเสร็จก็มาเล่นดินนะครับ อ่าเล่นกองดินกองทรายนะครับ เล่นไปเล่นมาจะวิ่งหนีนะครับ <laughs> เห็นแมคโครนะครับนู่นนะครับแมคโครอยู่ฝั่งนู้นนะครับ กลัวนะครับขนาดแมคโครจอดไว้เฉยนะครับนู่นนะครับแมคโครอยู่ฝั่งนู้นก็จะกลัวนะครับ อ่าเห็นแค่รถแมคโครนะครับ ก็จะหาเรื่องวิ่งนะครับอ่าจะตื่นนะครับ เล่นไปเล่นมาเพลินนะครับ หันไปเห็นแมคโคร อ่าคันใหญ่ๆจอดไว้นะครับ ก็อ่ากลัวนะครับ อ่านะครับ ก็ยังว่านะครับก็เหมือนคนนะครับ คนเนาะเด็กน้อยนะครับอ่าเวลาสมัยเมื่อก่อนอ่าเวลาอ่ามีข้างบ้านหรือว่าใครนะครับ ที่ซื้อกองทรายมาลงนะครับซื้อหรือว่ากองดินมาลงก็พากันไปเล่นนะครับอ่าน้องช้างก็เหมือนกันนะครับก็ชอบเล่นดินเล่นทรายเล่นโคลนเหมือนกันนะครับ อ่านี่ก็เป็นการผ่อนคลายให้กับน้องนะครับ วันนี้นะครับบรรยากาศยามเย็นๆนะครับ ที่อ่าสระการบินไทยนะครับ ตอนนี้ก็อ่าความคืบหน้านะครับอ่าคืบหน้าไปเยอะเลยนะครับแมคโครก็กำลังขุดนะครับนู่นนะครับ ก็ขุดเอาดินนะครับกองเต็มเลยนะครับ ตอนนี้ อ่าก็ได้พาน้องธันวานะครับมา อ่าผ่อนคลายมาออกกำลังกายยามเย็นนะครับเอานะครับ เล่นเลยนะครับ ขัดงานเลยครับเอา เอานะครับ โอ้โอ้ โอ้ โน่นะครับเหลางานเลยนะครับ ขัดงาให้ขาวนะครับ อ่าขัดงาให้ขาวแล้วครับ ขัดงาให้ขาว ให้แหลมนะครับ อ๋อ อ๋อ ถ้ามีเพื่อนด้วยนะครับถ้ามีเพื่อนด้วยเนี่ย คงแบบ เล่นแรงกว่านี้นะครับถ้ามีเพื่อนนะครับนี่ไม่มีเพื่อนนะครับนี่แค่ อ่ามาเชือกเดียวนะครับถ้ามีเพื่อนด้วยอ่าคงพากันเล่นแล้วก็เตลิดแน่นอนนะครับ <laughs> เตลิดวิ่งหนีแน่นอนนะครับ อ๋อ มาแล้วครับมาแล้ว อันนี้ก็อาบน้ำเพิ่งเสร็จนะครับเพิ่งอาบน้ำเสร็จนะครับ อ่าเอาเวลาให้เล่นไม่อยากเล่นนะครับเอามาเล่น เล่นไม้นะครับมาเล่นท่อนไม้นะครับ อ่าเล่นท่อนไม้เดี๋ยวงาแตกเด้อ เล่นท่อนไม้ระวังงาแตกนะครับเอา หาเรื่องเล่นท่อนไม้นะครับเอาเอา ท่อนไม้จะบาดขานะครับ อ่าท่อนไม้จะบาดขาเด้อท่านว่า โอ้นะครับ เล่นท่อนไม้นะครับท่อนไม้จะบาดขานะครับ อ่าท่อนไม้จะบาดขาเอานะครับนี่ นี่ก็ควานก็ต้อง อ่าอยู่ดูแลดูควบคุมดูแลนะครับ อ่านะครับ อ่า ไม่ต้องเล่นครับไม่ต้องเล่นเดี๋ยวงาเดี๋ยว งาจะแตกนะครับท่อนไม้อ่ารากไม้แข็ง อ่ารากไม้แข็งนะครับ เดี๋ยวงาจะแตกนะครับ ว่ารากไม้ก็จะแข็งเดี๋ยวเล่นไปเล่นมารากไม้แข็ง แทงกันมา งาแตกนะครับกลายเป็นงากระเด็นอีกนะครับน้องธันวา ภาษาเด็กน้อยนะครับตามภาษาเด็กน้อยอย่างว่านะครับเด็กน้อยอ่าช้างเด็กก็เหมือนกับเด็กน้อยเหมือนกันนะครับก็เปรียบเทียบไปก็มันเหมือนกันนะครับ ก็ไม่ต่างอะไรจากคนนะครับ ก็ชอบเล่นกองดินกองทราย อ่าชอบ นะครับชอบนู่นนะครับ อ่า เอาละครับไปเลยนะครับ นี่ก็จอมโวยวายนะครับนักเลงแต่น้อยนะครับขนาดตัวขนาดนี้นะครับ ตัวขนาดนี้เจอคนก็เป็นไม่ได้นะครับเจอคนต้องหาเรื่องฟาดงวงฟาดงาท้าตีท้าต่อยนะครับ เอาขึ้นไปแล้วครับ อ่าขึ้นไปแล้วครับเดี๋ยวหันไปหันมาเดี๋ยวตกใจวิ่งหนีนะครับ ไปไหนนั่น ไปนั่น เดี๋ยวจะตกสระนะเอามาเลยมาเลยมานี่เลยจ้ามานี่เลยจ้า มาเลยมาเลยตกสระเดี๋ยวตกสระ เดี๋ยววิ่งลงสระนะครับเดี๋ยววิ่งลงสระนะครับ แมคโครกำลังขุดด้วยนะครับเดี๋ยวลงไปเดี๋ยว จะขึ้นไม่ได้ ซวยอีกนะครับ อ๋อนู่นนะครับโอ้ โอ้ยนั่งเล่นแล้วครับนอนเล่นกลิ้งเล่นแล้วครับตอนนี้ เอาแล้วครับคันแล้วนะครับถูแล้วครับ ถูเล่นแล้วครับโอ้ โอ้นะครับ อ๋อถูเล่นนะครับเป็นภาษาเด็กน้อยนะครับคันนะครับไม่มีต้นไม้ถูก็จะเอาดินนี่แหละครับถูอ่าตัวนะครับ น่ารักนะครับความมาชมความน่ารักของน้องๆนะครับอ่าเข้ามาแล้วก็ร่วมอ่ากดแชร์กดไลค์กดติดตามให้กับอ่าทีมงานช้างป่าของเราด้วยนะครับอ่าเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปนะครับก็ขอบคุณไปยังทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาร่วมรับชมแล้วก็ร่วมเป็นกำลังใจให้กับทีมงานช้างป่านะครับ อ่าไปแล้วครับไปแล้วไปเรื่อยๆนะครับสำรวจนะครับ สำรวจไปเรื่อยๆนะครับ อ่าสำรวจไปเรื่อยๆเลยนะครับ อ่าไปแล้วครับไปแล้วไปถึงไหนแล้วครับนู่น ไปแล้วนะครับ ปล่อยให้เป็นอิสระก็จะเป็นอย่างนี้นะครับก็จะเล่นนะครับออกกำลังกายรีแลกซ์ผ่อนคลายนะครับ อ่าผ่อนคลายไปทั่วเลยนะครับ อ่านะครับนู่นนะครับน้องธันวา ธันวาตัวน้อยนะครับพระเอกของเรานะครับนี่ก็เป็นพระเอกตัวน้อยของซุ้มทีมงานช้างป่านะครับ อ่านะครับ อ่าผ่อนคลายแล้วนะครับได้เวลาจะกลับเข้าที่นอนเลยนะครับตอนธันวานะครับก็อาบน้ำเสร็จนะครับก็มาเล่นดินออกกำลังกายนะครับมาผ่อนคลายนะครับ จะได้คลายเครียดนะครับจะได้คลายเครียดนะครับ อ่ามากินมาทานดินนะครับมากินดินนะครับอ้าวนะครับนู่นนะครับดินไม่ใช่จะทานทุก อ่าดินทั่วไปนะครับน้องก็จะเลือกเหมือนกันนะครับดินที่ทานนะครับก็จะเลือกอ่าดินนะครับไม่ใช่ว่าไปเจอดินตรงไหนก็ทานตรงนั้นนะครับไม่ใช่นะครับ ก็การทานดินนี่ก็เขาบอกว่าถ้าทานดินเยอะๆนะครับก็ อ่าเดี๋ยวสักพักก็จะถ่ายท้องนะครับก็คือท้องเสียนะครับอาจจะถ่ายท้องออกมาก็มีแต่ดินนะครับนั่นคือการกินดินแล้วถ่ายท้องแล้วท้องเสียนะครับอ่าแต่ถ้าท้องเสียโดยแบบไม่ทราบสาเหตุนะครับ อยู่ๆก็ ยิงไหลโจกไหลโจกอย่างนั้นก็คืออันตรายนะครับเกิดนั่นก็เกิดจากโรคนะครับแต่ถ้าอ่าทานดินลงไปแล้วก็ทำให้ท้องอืดแล้วก็ถ่ายท้องก็คืออ่าเกิดจากสาเหตุการทานดินของน้องนะครับกินดินของน้องนะครับ อ้าวโอ้โอ้ย อ่านะครับ อ๋อยังเล่นนะครับเล่นสไลเดอร์นะครับ อ่าสไลเดอร์สไลเดอร์สไลเดอร์ <laughs> เล่นสไลเดอร์นะครับเออ เอาสไลเดอร์นะครับดูสังเกตขาหลังนะครับขาหลังไล่สไลเดอร์มานะครับอ๋อ อ่านะครับ อ่านะครับแล้วก็จะพาน้องเข้าที่นอนนะครับทีนี้นะครับ อ๋อยังไม่อยากไปนะครับยังอยากเล่นนะครับ ยังอยากเล่นอยู่อีกนะครับ อ่าโอเคครับอ่าพาเข้าที่นอนได้นะครับทีนี้นะครับ ก็ผ่อนคลายแล้วครับได้โอกาสได้เวลา อ่าเข้าที่นอนนะครับเพราะว่าอาบน้ำ อ่าอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็เล่นออกกำลังกาย อ่าคลาย อ่าเรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะครับน้องธันวานะครับก็จะเข้าที่นอนแล้วนะครับก็ขอบคุณไปยังทุกๆท่านอีกครั้งนะครับที่เข้ามาร่วมรับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทีมงานช้างป่านะครับ ธันวาตัวน้อยนะครับนู่นนะครับน้องธันวา ไปเลยนะครับ อ่าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวพ่อควานจะพามาชมอัปเดตนะครับวันนี้นะครับ อ่าว่าไปถึงไหนแล้วนะครับ ก็ตื่นนะครับ เมื่อกี้น้องธันวาก็ตื่นรถแมคโครนะครับ แมคโครก็อยู่ฝั่งนู้นนะครับ น้องจะตื่นแมคโครนะครับนู่นนะครับ อ่าเล่นไปเล่นมานะครับ หันไปเจอแมคโครตื่นนะครับ เพราะว่าอ่าตอนที่แมคโครทำงานอยู่นะครับ <laughs> พาน้องเดินผ่านแมคโครนะครับ ก็เกือบวิ่งนะครับ เกือบวิ่งหนีนะครับ เกือบหนีนะครับ เกือบตื่นแมคโครนะครับ อันนี้ก็อ่าความคืบหน้านะครับ ตอนนี้ก็กำลังอ่าได้เริ่มได้เยอะแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็เริ่มเยอะเลยนะครับ โอ้นะครับ เด็กๆก็มาหาปลากันนะครับนู่นนะครับ เด็กน้อยนะครับ มาพากันมาหาปลา พอได้ค่าอ่าพอได้กับข้าวนะครับ กับข้าวเย็นนะครับ ปลาก็ยังเหลือเยอะนะครับ ปลาก็ยังเหลือเยอะ อ่านี่นะครับ ก็ต่อไปก็จะไม่เห็นภาพเก่าๆแล้วนะครับเพราะความก็บันทึกไว้เรียบร้อยนะครับ ภาพเก่าๆอ่าของสระการบินไทยเรานะครับ นี่ก็จะเป็นอ่าภาพที่เขาเริ่มอ่าขุดนะครับ เริ่มงานนะครับเดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นสระการบินไทยในยุคเวอร์ชั่นใหม่นะครับ ต่อไปนะครับ อ่านู่นนะครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับ โดยรวมนะครับ ก็ขอบคุณไปยังทุกๆท่านด้วยนะครับ ที่เข้ามาร่วมรับชมแล้วก็ร่วมเป็นกำลังใจให้กับทีมงานช้างป่านะครับ ก็กราบขอบคุณไปยังคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี นะครับที่อ่าร่วมรับชมแล้วก็ร่วมเป็นกำลังใจให้กับทีมงานช้างป่าของเราด้วยดีเสมอมานะครับ อ่านะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับพ่อควานก็ต้องขออนุญาตนะครับ จบคลิปลงแค่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม อ่าสวัสดีครับ